ภาพล่าสุด ดิว-อริสราแม้จะอวบขึ้น แต่เธอได้รับคำชมเรื่องหุ่นรัวๆ บินไปเที่ยวต่างประเทศอีกครั้งแล้วค่ะสำหรับคู่รัก ดิว-อริสราทองบริสุทธิ์กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจอย่างเซบาสเตียนลี โดยครั้งนี้ทั้งคู่ไปเที่ยวพักผ่อนกันที่นครดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และเมื่อเดินทางไปถึงนั้น ดิว-อริสราก็ไม่รอช้า โพสต์ภาพสุดเซ็กซี่ให้แฟนคลับได้ดูทันที อย่างภาพล่าสุดนี้ ดิวอยู่ในชุดสีม่วง ซึ่งภาพนี้ดิว-อริสราดูจะอวบขึ้นมานิดนึง แต่แฟนๆได้บอกว่าหุ่นแบบนี้ดิวดูสวยมาก ดูเป็นสายฝอ ทั้งแซ่บและเซ็กซี่ในเวลาเดียวกัน คอมเมนต์บางส่วน ถึงเธอจะผอมลงหรืออวบขึ้น ฉันก็รักเธอตลอดไป และจะไปตามหยิกกีพวกที่มันแสเธอค่ะ ดูอวบขึ้นนิดนึงไหมคะ แต่ดูมีน้ำมีนวลดีมากค่ะ หุ่นไหนก็สวยค่ะ หุ่นแบบนี้สวยค่ะ อยากเกิดมาแล้วตาเหมือนพี่สาวอลิ เชื่อฉันเธอว่าเธอคือผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก ขอขอบคุณภาพดิว-อริสราภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ